สวัสดีค่ะ เจอกับคุณ pink Japan พากินพาเที่ยวนะคะ ตอนนี้คุณพิงก็อยู่หน้าบ้าน วันนี้ที่เกียวโต ตอนนี้นะคะ ตอนนี้อากาศอยู่ที่ 10 องศา คือต่ำสุด สูงสุด 12 องศา ต่ำสุด 1 องศา ตอนนี้ 10 องศา แดดดี ลมแรง แล้วก็คุณพิงก่อนที่จะออกไปข้างนอก คุณพิงก็เหลือบมาดูเห็นลูกสาวของคุณพิงนะคะ มาดูกันว่าลูกคุณพิงจะรอดหรือไม่รอดกันนะคะ ก็คือฝั่งนู้นก็ดอกออกเยอะแล้วนะคะ แต่คือมันหนาวแล้วไม่ทราบเราจะได้กินหรือเปล่าค่ะ มาดูกันนะคะ นี่ค่ะทุกๆคน <laughs> ต้นเดียวมีอยู่ลูกเดียวค่ะ มีอยู่หน่วยเดียวค่ะ เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ได้บ่คะ นี่ค่ะ โอ้ย เราสิรอดปลอดภัยบ่ น่าสงสารมากเลย ลมก็แรงแรงนะคะทุกๆคน ไปดูอีกต้นหนึ่งข้างๆนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่ง สองต้นมาเป็นต้นหนึ่งค่ะ ก็เป็นดอกนะคะ ทุกๆคน เบิ่งเป็นดอกสวยๆค่ะ แล้วก็นี่มันจะรอดปลอดภัยบ่คะทุกๆคน มันจะรอดปลอดภัยให้บ่ นี่ค่ะ ต้นพริกของคุณพิงนะคะเด้อ โอ้ย ตายแล้ว สิได้กินบ่ สิได้กินบ่ค่ะ นี่มันหนาวเลยเด้นี่ โอ้ย ไปกันค่ะ ไปกันต่อเนาะค่ะเนาะ ไปข้างนอกกันค่ะ มาเบิงผักแพวเด้อค่ะ โอ้ย แล้วทนอยู่เด้อค่ะ ผักแพวนี่เราโดนหิมะแล้ว แล้วก็ยังคลุมแล้วเลย แล้วก็ยังเกิดให้ได้อยู่ค่ะ กะแต่ว่าผักคุณตู่ ผักอีตู่นี่เพิ่นลาโลกแล้วค่ะ แวะก่อนจะออกไปข้างนอกมาแวะเบิงผักสวนครัวของคุณพิงก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ปิจิมาให้ โอ้ยเนาะ พอได้ห่อผักอยู่ค่ะ ตำหุ่งห่อผัก เอาไปข้างนอกกันนะคะเนาะ ไปกันค่ะ ร้านอาหารหน้าบ้านนะคะ โอ้ย ร้านนี้ผู้ใดมา ผู้ใดมาก็ขอแนะนำเลย แซ่บแซ่บ นาเบะเพิ่น นาเบะแปลว่าหม้อไฟนะคะ ทุกๆคน นี่ค่ะ มหาลัยค่ะ ใกล้ๆบ้านหนึ่ง ข้างมหาลัย ข้างหลังซอยของมหาลัยก็เป็นโรงเรียนตำรวจนะคะ แล้วก็ตรงข้ามของมหาลัยก็จะเป็นโรงเรียนประถมค่ะ นี่บ้านนะคะ แนะนำเลยค่ะ ใครมาเที่ยว ใครมาเที่ยวเกียวโตนะคะ ก่อนที่ไปฟูชิมิอินารีนะคะ แวะบ้านคุณพิงค์ก่อนนะคะ ของกินเยอะแยะมากมายก่ายกองค่ะ ไปกันต่อนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่คือตึกนั่นก็คือบ้านคุณพิงค์นะคะ ให้ดูเนี่ย สวยมากเลยค่ะ สวยงามมากเลย ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อค่ะ ตอนนี้ลมแรงมากค่ะ แล้วก็อากาศเย็นมากเลยนะคะ ร้านนี้ขายโอนิกิริ แปลว่าข้าวปั้นบ้านเรานี่แหละค่ะ เป็นเมนูนะคะ 500 เยนค่ะ ไม่แพงนะคะ มาดูหน่อยค่ะ ใกล้บ้านค่ะ โอนิกิริก็คือข้าวปั้นนะคะทุกๆคน ข้าวปั้นมากมายหลากหลายหน้าเลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ โอ้ ท้องฟ้าสวยมากค่ะ เราจะไปไหนคะ วันนี้เรามาเดินเลาะเล่นแถวบ้านคุณพิงนะคะ เดินเลาะเดินเที่ยวค่ะ เลาะแถวบ้าน อากาศเย็นค่ะ แต่คุณพิงชอบนะคะ คุณพิงเป็นคนชอบอากาศหนาวค่ะ ใส่เสื้อมาตัวเดียว สวยงามมากนะคะ ต้นซากุระนะคะ ใบร่วงเสร็จก็นอนหลับ จะตื่นอีกทีก็ประมาณเดือน 3 เดือน 4ค่ะ บ้านคนญี่ปุ่นที่เกียวโตนะคะ นี่คือต้นไม้ คือถึงหน้า ตอนนี้คือตัดทิ้ง แต่คือเดือน 2 เดือน 3 ก็จะขึ้นมาอีกค่ะ งอกขึ้นมานะคะ บ้านของคนญี่ปุ่นนะคะ ที่เกียวโตค่ะ ฟูชิมินะคะ เขตฟูชิมิค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านเก่าหน่อยนะคะ ประเทศญี่ปุ่นยังมีตู้โทรศัพท์อยู่นะคะ มีทุกที่ ที่กดน้ำก็มีทุกที่นะคะ ไม่มีการ แต่ไม่มี Yellow Pages ค่ะ <laughs> แต่เขาก็จะมี เดี๋ยวคุณพิงเปิดตรงไหนดี นี่ไง ที่พับนี้นะคะ เปิดเป็นแบบทันสมัยค่ะ ญี่ปุ่นทันสมัย ก็คือจะเรียกรถแท็กซี่รถอะไรใครมีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะคือเหมือนบ้านเราละค่ะ คือหมายเลขที่แบบว่า ไทเซเซอร์ภาษาญี่ปุ่นนะคะ special โอเคภาษาอังกฤษภาษาไทยก็คือถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ <laughs> ขอโทษทีนะคะ บางทีเราก็ลืมภาษาไทย เราพูดแต่ใช้ภาษาอีสานค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เกียวโตนะคะ ใกล้บ้านคุณพิงค์ค่ะ พาทุกคนมาเที่ยว คือมีเพื่อนนะคะ เพื่อนของคุณพิงค์บอกว่าพามาเลาะดูแบบอยากจะดูวิถีชีวิตดูบ้านของคนญี่ปุ่นเป็นแบบไหนประมาณนั้นค่ะ ก็เลยได้ออกมาตามที่เพื่อนขอนะคะ คุณพิงค์ถอยนิดนึง ร้านอาหาร ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ร้านอาหารใครจะเปิด ตอนเช้าหรือตอนบ่าย ร้านอาหารร้านทำผมร้านอะไรก็ช่างเขาจะราดน้ำอย่างนี้ค่ะ ให้ชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นนะคะ ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ดูดีมีชาติตระกูลมากเลยค่ะ นี่ก็คือบ้านญี่ปุ่นเลยแบบบ้านเก่านะคะ เก่าโบราณค่ะ เก่าโบราณค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ คนญี่ปุ่นไม่ค่อยออกจากบ้านนะคะ เพื่อนๆถามว่าเอ้ยทำไมไม่ค่อยมีคนเดิน เขาก็มีค่ะ ไปเจอในซูเปอร์ในอะไรก็เยอะนะคะ ไปกันค่ะ ดูบ้านญี่ปุ่นซอกเล็กซอกน้อยนะคะ ทุกๆคน ว่าที่มันจำกัดจำเขี่ยนะคะ ไปกันต่อค่ะ นี่คือที่จอดรถของประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราต้องจ่ายเงินแล้วก็ไปหยอดเหรียญตรงนั้นนะคะ ก่อน นำเบอร์อะไรประมาณนั้นค่ะ ไม่ใช่ประมาณนั้นแหละคืออย่างนั้นเลยค่ะ เพราะว่าใกล้ๆจะเข้า ปีใหม่แล้ว เทศกาลปีใหม่คนจะมาขอพรวัดฟูชิมิอินารีนะคะ ทุกๆคน แล้วก็ เขาจะมาขอพรที่ วัดฟูชิมิอินารีก็คือธุรกิจการงานพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ ใครอยากเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองเงินไหลนองทองไหลมา ก็มาที่นี่วัดที่นี่เลยนะคะ นี่ก็บ้านเก่านะคะ ตรงข้ามฝั่งนั้นก็บ้านเก่าค่ะ ตู้หยอดน้ำมีทุกที่ เลยค่ะ น้องๆแก๊งที่พัทยานะคะ น่าจะจำได้นะคะ ทางนี้ทางที่พี่พิงค์พาไป ฟูชิมิอินารีค่ะ คุณโรจน์นะคะปิ๊กเติม แก๊ปทุกคนนะคะน้องๆที่มาเที่ยวหาคุณพิงค์ที่เกียวโตค่ะ เส้นทางนี้ตรงไปก็ถึงฟูชิมิอินารีนะคะ คิดถึงน้องๆยังเลยเมื่อไหร่จะได้มาเจอกันอีกเนาะ ทุกๆคนค่ะนี่บ้านโบราณสวยมากเลย สวยงามมากเลยค่ะ คืออนุรักษ์ไว้นะคะ คือมีคนพักอาศัยอยู่นะคะ ไม่ใช่ไม่มีค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ก็เช่นกันนะคะ ทางเข้าบ้าน สวยงามค่ะ ยังสวยงามอยู่นะคะ โอ้ วันนี้รถติดมากค่ะ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์ทางไปฟูชิมิอินารีค่ะ รถติดมากเลยค่ะ ทุกๆคนทางไปฟูชิมิอินารีนะคะนี่คือร้านทำผมน่ารักมากเลยโลโก้เขาดูค่ะ ดูสิคะน่ารักจังเลยอ่ะคุณพิงชอบ <laughs> กำลังจะเข้ามาในซอยนะคะ ทุกๆคนในลืบในซอยค่ะ ร้านทำผมนะคะ เนี่ยร้านนี้ร้านราเมงค่ะ ทุกๆคนคุณพิงยังไม่เคยทานเลยอะ ร้านราเมงค่ะ แล้วก็นี่ร้านนี้เป็นร้านยืนดื่มนะคะ ยังไม่เปิด ยืนดื่มจะถูกกว่านั่งนะคะ <laughs> นี่ค่ะ วิถีชีวิตคนญี่ปุ่นนะคะ ก็บ้านประมาณนี้ค่ะ รถน่ารักรถเยอะแยะมากมายค่ะ นี่ก็ถึงสถานีรถไฟแล้วค่ะ วนลูปมาที่เดิม ท้องฟ้าสวยมาก แดดจัดจ้าน อากาศเย็นค่ะ แต่คือย้อนแสงนะคะ ตรงนี้น่าจะย้อนแสงค่ะ นี่ไม่ย้อน นี่สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งพักคุยกันนะคะอุ้ยสวยมากเลยอะเดี๋ยว ค่ะย้อนแสงแต่สวยนะคะ ใบไม้ร่วงแล้วค่ะทุกๆคน ใบไม้เปลี่ยนสีก็ไปก็ผลัดใบแล้วนะคะ อากาศหนาวมาแล้วค่ะ ลมหนาวมาแล้วค่ะ ลมรักลวง บ้านคนญี่ปุ่นนะคะ ทุกๆคน เพื่อนสาวบอกว่าอยากจะดูวิถีอยากดูบ้านคนญี่ปุ่นเขาอยู่ยังไงเป็นยังไงก็เลยออกมาให้เพื่อนสาวนะคะ นี่ค่ะ วันนี้อากาศเย็นนะคะ แต่คุณพิงชอบค่ะ ค่ะ ทุกๆคนตอนนี้ก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นั่งข้างๆ สถานีรถไฟค่ะ ก็คือวันนี้ลมแรงมาก มากมากเลยถึงมากกว่า จนแบบว่าปล่อยผมไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ได้โชว์หน้าใหญ่ๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็ อยู่ข้างสถานีรถไฟค่ะ ลมแรงมากเลยต้องหลบผู้คนเด็กนักศึกษาเยอะมากค่ะเดินไป มหาลัยค่ะเพราะเป็นทางผ่านนะคะ ค่ะ ตอนแรกคุณพิงก็ ว่าอยากจะมานั่งคุยแต่คือเราไม่ได้เอาขากล้องมาเลยค่ะก็เลยทำ <laughs> เกียวโตนะคะ โอ้น่ารักมากเลย ครับตอนนี้พาลูกๆออกมาเดินขับถ่ายกันแล้วค่ะ อากาศเย็นสบายมากค่ะ ดีมากค่ะ ได้ดูน้องหมานะคะ ไปแล้วค่ะ ประเทศญี่ปุ่นต้องมีน้ำ แล้วก็มีที่เก็บ อึนะคะ น้ำมีทำไม ต้องมีน้ำ เพราะว่าเวลา ลูกๆเราฉี่นะคะ เราก็ต้อง ชะล้าง ให้สะอาดเรียบร้อยไม่ให้มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ อึเราต้องเก็บไปทิ้งที่บ้านนะ เป็นขยะเปียกนะคะ เราจะทิ้งใน ครูคลองในแบบ อะไรไม่ได้ เพราะว่า อึหมาอึแมวเนี่ย มันจะไม่ละลายอะค่ะ น่ารักมากนะคะ เรามาพูดเรื่องน้องหมาน้องแมวกันนะคะ คือถ้าคนไทยประเทศไทยเราทำตามกฎระเบียบ ก็จะไม่มีน้ำท่วม เพราะว่ามันจะไปอุดตันจริงๆค่ะ อุดตันจริงๆ คุณพิงค์เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเยอะนะคะจริงๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้คุณพิงค์ก็อยู่ข้างสถานีรถไฟ แล้วก็ ลมดีมาก อากาศเย็นมากชอบมากค่ะ คือ ถ้าใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ ถ้าทำตามกฎกติกามารยาทคือประเทศญี่ปุ่นคือ อยู่ง่ายอยู่สบายค่ะทุกๆคนอยู่แบบว่าคุณพิงก็ต้องแข่งกับเสียงรถไฟนะ อยู่แบบง่ายสบายถ้าเรา follow คือตามกฎกติกามารยาทเขานะคะ คือว่าเรา เขาให้ทำแบบไหนทำแบบนั้นแล้วอยู่แบบสบายมากเลยค่ะ อยู่แบบสบายมากญี่ปุ่นนี่คือไม่มีฉกชิงวิ่งราวไม่มีขโมยกระโจนคือคุณพิงก็ EP ที่แล้วคุณพิงก็3 วันติดกันนะคะ ที่คุณพิงทำไมมันเป็นย้อนแสงเพราะคุณพิงอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวหานะคะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ก็คือทำแว่นหายเงี้ย คือเราก็ไปตามได้ คือคุณพิงเคยทำมือถือหล่น มือถือหล่นนะ หล่นนะคะ แล้วคุณพิงก็เขตนั้นอะที่คุณพิงทำหล่น คุณพิงก็ไปตามที่เขตนั้น แล้วเขาก็คืนให้เราค่ะ แต่แค่บอกชื่อนามสกุลแล้วก็แบบรูปลักษณ์ของอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะทำไมมัน โอเค น่าจะได้แล้วนะคะ <laughs> ยืนเคารพธงชาติคุยดีกว่าค่ะ อากาศเย็นมากค่ะ คือประเทศญี่ปุ่นนี้สะดวกสบายของหายของอะไรได้คืนค่ะ ไม่ต้องห่วงหรือว่าจะไม่ได้คืน คือเราตามทำตามกฎกติกามารยาทของเขาค่ะ ค่ะ EP นี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ คือEP ของคุณพิงก็คือพากินพาเที่ยวค่ะ จั่วอยู่แล้วว่าพากินพาเที่ยวนะคะ แต่ภาคหลังนี้ก็จะพาเที่ยวมากกว่า เพราะว่าจะใกล้ปีใหม่นะคะจะใกล้ปีใหม่แล้วก็ทุกคนก็จะออกเที่ยวแล้วคือตอนนี้คนเยอะมาก รถก็ติดมากค่ะ ที่เกียวโตนะคะ เพราะว่าเขาจะมาไหว้พระมาขอพรกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นพลังกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกัน EP หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ